แม่ FC มายามค่ำ
ก็มีกองยาง ก็ร่อนเป็นรายละเอียด ไปแล้วเร็ว เมซีไปแล้ว
โอ้โห
พี่ของเอาไฟเช็คมีไฟเช็คไหม
ไปเช็คอยู่ในนู่นนะ
มีเบอร์พี่วีระไหม
ครับแม่ FC มานะครับ มายามเย็น มาแล้วมาแล้วใครมามั่งเนี่ย ใครมามั่งเนี่ยครับ นิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่งไว้ สวัสดีจ้าแม่ FC มาแล้วนะครับ เกือบปิดประตูก่อน
มาด้วยใจมืดก็มา
เกือบปิดประตูเกือบปิดประตูก่อนแล้ว
ไม่ให้เข้าก็จะเอาขนมยื่นให้ผ่านประตูอะค่ะ
เออ
ข้าวได้ซื้อขนมมาหวาน เบิ้ลบอกน้องวันนี้ไปต้องเจอพี่ดินพี่ดินยังไม่กลับ กลับพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้หยุดวัน หนูก็ขายเวรแบบ2 วัน
เวนมันหยุดที่หลาย
มีคนถามในไลฟ์เมื่อสักครู่นี้เขาบอก แม่โอมายังเขาบอก
ก็คือที่รามาค่ะหนูก็พารามาไปได้1,500หนูอยู่เกษมราษฎร์10 โมงเลิกก็1
สวัสดีครับยามเย็นนะครับแม่โอมาแล้ว ใช่ไหมแม่โอใช่ไหม แม่โอใช่ไหมครับ
แม่มงคลค่ะ
โอ้แม่มงคล
แม่มงคลค่ะ
อ๋อ อดทิปเลยใช่ไหมโอ้มันมีสายบอกว่าแม่โอจะมาแล้วก็ทึกทักไว้ก่อนแหละ <laughs> ตกลงเป็นแม่มงคลเนาะ ครับผมมาแล้ว พี่ลินรับแขกครับ
ค่ะมันสกปรกอ่ะแล้วหนูนอนไม่ได้ด้วย
พี่ลินรับแขกนะ ครับผม
ก็ ดูรกหูรกตาไปหมด
แม่ FC มาแล้วนะ ครับผมยามค่ำยามเย็น ยังทันอยู่
ค่ะเดี๋ยวไปลูกเพราะว่าเดี๋ยวไป ทำความสะอาดช่วยเขาอยู่ก่อนก็ไม่ได้แต่งของ
อันนี้ชื่อน้องดำฮะ
จมแซ่บตัวลายๆ
เป็นสมาชิกใหม่ของศูนย์
น้องดำมันโดนรถชนแม่
โอ้
อ่ะแม่ แม่จ๋า
เอาไปลินจุด
สวัสดีครับนิตยาสวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้ว ครับเชิญครับเชิญครับ
มาแม่ลูก อ่ะ มามามา
ไหน
มาลูกมา
มาศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำเหมือนเป็นดาราเลยนะ
ไว้หลวงปู่ทวดอ่ะเจ๊
ใช่ เราจับภาพกันหน่อย
เดี๋ยว
แม่ FC มาแล้ว
วันนี้ไหนก็มาเป็นนี่นะคุณแม่ครับเดี๋ยวจับปิงปองกันหน่อยนะ นะครับในไหเนี่ย ปิงปอง
ไฟมันจะดับ
ปิงปองมหาโชคไง
ปิงปองมหาโชค
ครับ
ไฟมันจะดับ
เผื่อมีโชคมีลาภ
เทียนอยู่ไหนลูก นี่ที่เทียนไหม
สวัสดีครับคุณนิตยาเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับทั้ง8ท่านนะครับ สวัสดีครับกระท่อมชุมพรตอนนี้รอบเย็นรอบเย็นรอบเย็นเย็นแม่ FC มาแล้วแม่ FC มา
ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ
กำลังจะปิดประตูพอดีแม่ FC ก็มาพอดีเลย
เอามีคนมาไหว้ใช่ไหมเช้าได้โชคได้ลาภด้วย
ครับสวัสดีครับกระท่อมชุมพรสวัสดีครับนิตยา ครับ แม่ FC เรามาแล้วนะ รอบค่ำรอบค่ำ ต้องคุยกันหน่อยแล้วมารอบค่ำเนี่ย ครับผม สองสาม มาห้าท่านมาห้าท่านครับผม อ้าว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 
ครับครับ
แม่มงคลจับเลขหน่อย อ้าวแม่มงคลจับเลขหน่อยเลขอะไรเลขอะไรแทนแทนเลขที่ออก
จับสามใบนะฮะ
จับสามลูกอ้าวเลขอะไรเลขหนึ่งออกมาแล้ว เลขสองปล่อยลงด้วยครับปล่อยลงด้วย
เออเลขหนึ่งแล้วอ่ะเลขหนึ่งแล้วเดี๋ยวเลขหนึ่งแล้วเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่เลขหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งแล้วยังไม่ต้องเอามาถือไว้ไม่ได้
ใช่ต้องลงอีก
เออหนึ่งแล้ว
เลขสาม
เลขสามเอา
ลงอีกลงไปเขย่าอีกที1 3แล้วนะ จับ136จ้า
136นะฮะอ้าวนะครับ
โอ้โหสวยสาธุสาธุขอให้มีโชคมีลาภกันเด้อ136มาแล้ว ซื้อสัก20 บาทกับพ่อเด้อจะซื้อหลาย
นี่ครับ
ไปไหว้ พ่อพายก่อนแล้วก็
มาแล้ว
ที่
ทำบุญทำบุญ
เดี๋ยวทำเนาะ
ผมให้
ไป เอาไปคนละอัน
แม่เขา จับที่ปิงปองเพราะว่ารอบที่แล้วเขาเห็นบอกว่าได้รางวัลใหญ่แล้วรอบที่แล้วดิ
ไปไหว้พ่อพาย
นะมากระซิบบอกผมอยู่ว่าได้รางวัลใหญ่
จ้ะ
แต่ให้เก็บไว้เป็นความลับนะฮะเพราะว่าพวกคนมายืมตังค์เนาะแม่เนาะ
เนี่ย
ปากหวานจังเลยเนี่ยเบิดเลยเนี่ย
ไป
เดี๋ยวได้ค่ะ
วันนั้นพี่ลินลงรถมากอดโอ้โหที่พี่ลินทำแน่ใจเลยโหกอดได้คิดถึงอยู่ทุกวันเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ช่วยกันช่วยกัน
นั่นแหละ
วันนี้ก็เลยถือโอกาสให้จับอีกรอบนึงเผื่อได้โชคได้ลาภกลับมาอีกนะฮะ
เขาเอาน้ำมาให้เรานะพ่อนะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
พ่อไปทานก่อน
แม่ FC เรามาแล้วนะแม่มงคล
ให้แม่แข็งแรงประสบความสำเร็จนะแม่นะจะได้กลับมาหาพ่อมาช่วยพ่อ
โอ้ร่วมทำบุญต่อกฐินพ่อพายด้วยเนาะ
น้อยเนี่ยมาใกล้ๆจ้ะ
ถึงพ่อพายด้วย
ขอเสียงอะพ่อ
อืม
นะ
อืม คิดถึงนะเนี่ยมารอบที่ห้าแล้วพ่อพาย ดูทุกวันเลยดูทุกวันเลย
แม่เขาคิดถึงพ่อ
ดูทุกวันก็ไหว้กันทางจอทุกวัน
จ้า
โอ้โห ดูดินะ ไม่รักจะทนไหวได้ไง
ใช่แม่
น้องไม่รักจะทนไหวได้ไง
คุณนิสาฝากเอาไปเสียบให้หน่อย
ดูดินะดูทุกวันไหว้กันทาง
วันนี้ก็
จอทุกวัน
แม่เขาร่วม
คุณนิสา
ต่อยอดกฐินด้วยนะครับ
ฝาก
ต่อยอดกฐินนะครับ
วันนี้คนละร้อย
นี่น้อยมาน้อยมาดู
คนละร้อย เพื่อที่จะไปร่วมทำบุญที่วัดคลองเดือ
น้อยมาดู
ขอบคุณมากนะให้แข็งแรงให้ร่ำให้
นั่งชมนั่งชมนั่งชม
นั่งชม
รวยให้ประสบแต่สิ่งที่ดีๆปราศจากทุกข์
ชมกันชมกันครับ สวัสดีจ้าตอนนี้
สั่งกันได้ทุกคนเลย
กำลังจะปิดประตูพอดีแม่ FC มา
พายก็ร้องทัก
มาเยี่ยมมา แม่มงคล ครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับทั้ง17ท่านนะครับเข้ามารัวๆเลยครับตอนนี้ โชคดีมากเลย เกือบปิดประตูซะแล้ว <laughs> เขาบอกถ้าปิดประตูไม่ได้กินขนมเขาบอกอ๋อ เราต้องรีบเปิดครับเพราะว่าเราเห็นแก่กินครับ <laughs> ได้ยินว่าขนมมีของฝากเราต้องจัดการ <laughs> โอ้พ่อ เตโซโชว์เลยนี่มาแล้วต้องมีของฝาก
ก็ แม่เขาก็มาประจำมาจากอำเภอเสาไห้ ก็จะเป็นพระที่สี่ วันนี้ เป็นวันหยุด เรา ที่เขา ท่องเที่ยวทำบุญเนาะเห็นบอกว่ามาจากที่ยาซื้อของมาฝากพวกเราด้วย
กล้วยเหลือไหม
แล้วก็
กล้วยเหลือไหม
มาเยี่ยมพ่อพายนะครับร่วมต่อยอดกฐินนะครับ
ตอนที่อยู่ตรงนั้นนะนอน เนี่ยเที่ยวอะกราบเท้าข้างล่างเลยหรือว่า
สวัสดีครับยามเย็นนะครับ
ของรักของคนเนาะ ของรักของห่วง
มาเยี่ยมพ่อพายเมื่อกี้พ่อพายก็ให้พรแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีครับต้อมจุดพรดูแลให้
ให้พรให้กำลังใจแล้วนะครับ
136 เอาไว้เอาเร็วเอาเร็วรับเอาเร็ว
สายเสกเลย
ตายให้แล้วใช่ใช่
เสกทรายเสกเสกเสก
โอ้ยครับ
โอ้โหเมื่อกี้ไม่พอไม่พอให้ทรายเสกด้วยนะฮะ
เขาปวดเราแล้วนะครับปวดแล้วโอ้ยปวดแล้ว โอ้สุดยอดเลย
โอ้เต็มเลยตอนนี้นะฮะ
เนี่ย
พ่อให้เองกับมือเลยนะ
มาทางนี้มั่งมาทางนี้
โอ้เราไม่รู้เนี่ยบอก
โอ้ ตั้งรับแทบไม่ทันเลยน้องเขานะ
ได้แล้วสายเสกได้แล้ว
ของใหม่ของใหม่
ใหม่ค่ะ
ชิ้นไหนที่เขาให้เอาชิ้นนั่นแหละล่วงลงดินก็เอาชิ้นนั่นแหละ
เดินไปไหนไม่รู้ตัวนี้ เออ
ขอใหม่เลย
เอาแล้วครับต่อไปก็จะเป็นกิ่งไก่กิ่งไผ่เสกนะฮะตอนนี้
กิ่งไผ่เสกได้ใช่ไหม
วันแอดแมนได้การกล้วยเสกไปแล้วนะฮะ
กิ่งยังดีถ้าต้นไผ่มาแล้วต้น
นี่ครับบรรยากาศยามค่ำได้ทรายเสกไปแล้วฮะวันนี้รอบสุดท้าย
ที่กันนู่นนะ หอมเลยได้ไปดมตัวเลย
มาแล้วมาแล้วกล้วยมาแล้ว กล้วยมาแล้ว สวัสดีครับคุณแม่อุทิศสวัสดีจ้า ตอนนี้มีแขกตอนเย็นมา จากทางไกล แม่มงคลมาจากไหนครับเนี่ย ฮะ
เสาให้ค่ะ
เขาให้
เสาให้สุพรรณสิ
เสาให้นี้
นี่บ้านหมอบ้านหมอเขตบ้านหมอ
ครั้งที่ห้าค่ะครั้งที่
เสาให้ได้อยู่ทางเขตบ้านหมออยู่ เอ้ยเขตไอ้นี่แหละเขต
นี่
เสาให้ เขตนี่แหละเขตเมือง
สระบุรีเรานี่เหรอ
สระบุรีแล้วนี่แหละ
จ้าสระบุรีค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เ
ครับผม
มากันกี่หนแล้วห้าหนแล้ว
ห้าหนแล้ว
ครับห้าหนแล้วนะครับ
โอเค
อยู่กันทั้งวันนะครับ
ทั้งวัน เก็บจะได้นอน
เห็นว่า
ทุกทีมันนั่งเฝ้าทั้งวันเลยนี่เที่ยวนี้ไปอยุธยามาก็เลยซื้อเห็นขนมก็ซื้อเลยมาฝาก
ครั้งหน้าดิจะถ้ามานอนได้ก็จะนอนเฝ้าสักคืนสองคืนเนาะ
ไปไหว้พระมาเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะพี่บิน
สาธุสาธุสาธุ ไหว้พระมา ไหนดูสิอ้าว จัดเป็นพวงเลย
อ้าว
โอ้ มื้อเย็นทำไมจัดหนักพวงใหญ่เลย
ฉีกไม่หก
เจียงไม่ออกเหนียวใช่ไหม
บรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ จากเสาให้นะครับ แวะมาเยี่ยมพ่อพายหิ้วของเต็มไม้เต็มมือมาฝากพวกเรา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
สวัสดีจ้าคุณพี่ยุพินครับผม เห็นแม่ FC มาจากเสาให้นะครับแม่มงคล มีขนมมีอะไรมาฝากกำลังจะปิดประตูพอดีพอดีแม่ก็มาเราเห็นของฝากเราก็ต้องรีบไปเปิดประตูเราจะเห็นแกกินหน่อยๆอยู่นะ <laughs> ถ้าไม่มีของฝากเราก็ว่าปิดแล้วถ้ามีของฝากเอาเข้าได้อยู่ครับเราก็บอกอย่างนี้เลย <laughs>
ไป
ยัง ขอนี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่นี่
ขอ
โอเค
นิดอย่ารอกันหน้า